ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาฆ่าลูกเราทำไม ลูกเราไปต่อสู้อะไรเขาหรือเปล่า ในมือมันมีอาวุธอะไรไหม มันมีแต่สำลีกับกล่องยามันจะไปสู้ใครได้เปล่ายิงมันทำไมอ่ะ ถ้าเขามีชีวิตอยู่เขายังช่วยเหลือคนได้อีกเยอะนะ
พ่อแม่ทุกคนที่เสียลูกอ่ะ ไม่มีใครลืมได้ จะลืมได้ก็ต่อเมื่อเราตายแล้วแผ่นดินกลบหน้าเท่านั้นเราถึงจะลืมลูกเราได้เพราะฉะนั้นคนไหนที่จะออกมาพูดว่าขอให้อภัยและลืมกันไปขอโทษนะคำว่าอภัยน่ะมันมีได้แต่ความจริงและความยุติธรรมต้องคืบคลานมาก่อนและคำว่าอภัยมันมีแน่แต่ไม่ใช่มีอภัยแล้วทำให้ลืมนะอภัยนี่มันต้องจำ อภัยให้แล้วฉันจะต้องจำแล้วทุกคนต้องจำ ว่ามันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะคุณผู้ชมก็เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Divas Cafe ซึ่งเป็นช่วง Talk of the Town นะคะ เมื่อวานที่ราชประสงค์นะคะอาจารย์เฟย์ก็มีการจัดงานรำลึกนะคะ
ค่ะ
เป็นงานวันเกิดเขาใช้
ค่ะ
ค่ะ
คำว่างานวันเกิดของน้องเกดนะคะ
ใช่ ค่ะน้องนางสาวกมลเกตนะคะ
ค่ะ
คือถ้ายังอยู่ก็จะอายุ 27 เมื่อวานค่ะ
27 ปีก็มีการมา
ค่ะ
รำลึกถึงจัดงานกันนะคะเป่าเค้กแล้วก็มีการออกแถลงการณ์นะคะโดยน้องชายได้อ่าน
ค่ะ
ค่ะ
แถลงการณ์นะคะซึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราได้คุยกันเมื่อวันนี้เรื่องแถลงการณ์ของคณะนิติราษฎร์นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็คือเนื้อหาค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะอาจารย์เฟย์ก่อนที่จะอ่านแถลงการณ์ค่ะอยากให้อาจารย์เฟย์อ่าน
ค่ะ
สุนทรพจน์ของคุณแม่น้องเกดเพื่อที่จะบอกว่าทำไมวันนี้จึงเป็นวันเกิด
ของคุณแม่ก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเสมือนการเกิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่น้องเกดนะคะนางพะเยาก็ได้ปิดการอ่านแถลงการณ์ด้วยการ
ค่ะ ค่ะ
กล่าวไว้อาลัยน้องเกดนะคะกล่าวว่าวันนี้เมื่อ
ค่ะ
27 ปีที่แล้วน้องเกดได้เกิดมาเป็นลูกสาวในครอบครัวอัคฮาดแต่แล้วเธอก็ได้จากเราไปขณะที่ทำหน้าที่พยาบาลอาสาสมัครในสถานการณ์ที่ฝ่ายหนึ่งกำลังชุมนุมเพื่อยืนยันในหลักความยุติธรรมที่ตนเชื่อและอีกฝ่ายหนึ่งกำลังเคลื่อนกองกำลังติดอาวุธสงครามเข้าสลายการชุมนุม วันนี้คือเมื่อวานนะคะน้องเกดได้เกิดอีกครั้งหนึ่งในฐานะลูกของผู้รักความถูกต้องรักเสรีภาพรักประชาธิปไตย วันนี้คบเพลิงแห่งเสรีชนได้ถูกจุดขึ้นแล้ว ยังความสว่างไสวในดวงตา และในความรู้สึกนึกคิดของผู้คนทั้งแผ่นดิน ท่ามกลางการต่อต้านรัฐประหาร คัดค้านระบบความยุติธรรม2มาตรฐาน และต่อสู้กับการเมืองแบบจารีตนานหลายปี ดิฉันขอให้จิตวิญญาณของน้องเกดและผู้ที่เสียสละคนอื่นๆ สถิตอยู่ในตัวเราทุกๆคนในที่นี้ เพื่อนำทางไปสู่อนาคตที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องเข็นฆ่ากันอีก ขอบคุณค่ะ
อืม
นะคะซึ่งเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับแขกถือว่านี่เป็น ไม่อยากจะเรียกว่าแถลงการณ์อยากจะเรียกว่าเป็นสุนทรพจน์ คือเป็นวาทะที่สุนทรจริงๆแล้วก็เป็นวาทะที่จับใจมากนะคะจาก
อืม ค่ะ
หัวใจของแม่เนาะแล้วสุดท้ายก็ได้มอบลูกสาวให้เป็นลูกสาวของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคาดหวังถึงสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
นี่ความยิ่งใหญ่นะ
คือเฟย์อ่านสุนทรพจน์อันนี้นะคะแล้วไม่เฟย์นึกถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเฟย์ได้ไป
ค่ะ
ร่วมงานรำลึกการจากไปของคุณเจริญวัดอักษร ซึ่งเป็นผู้นำในกระบวนการหินกรูดบ่อนอกต่อต้านการสร้างโรงไฟฟ้าในชุมชนของเขานะคะ ซึ่งเขาก็ถูกยิงตาย
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันการวางอนุสาวรีย์ของคุณเจริญนะคะ ที่แยกหินกรูดบ่อนอก ถ้าใครไปประจวบเนี่ยขับผ่านแยกนี้ก็จะเห็นอยู่ทางขวามือนะคะ โดยคุณกระรอกซึ่งเป็นภริยาของคุณเจริญวัฒน์อักษรเนี่ยก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งตอนนั้นเฟยร้องไห้เลย คือเฟยรู้สึกว่าคนเหล่านี้หรอที่คนชนชั้นกลางบอกว่าเป็นคนชนชั้นล่างไร้การศึกษา
อืม ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับประชาธิปไตยและการต่อสู้ของเขาเนี่ย โหมันเก่งยิ่งกว่าเราเราไม่สามารถจะพูดได้เลยประโยคเหล่านี้ แล้วเฟยรู้สึกว่า สุนทรพจน์ของแม่น้องเกดเหมือนกัน ผู้หญิงที่ถ้าเกิดว่าเป็นชนชั้นกลางก็จะดูถูกว่าเป็นคนขายพวงมาลัย
ค่ะ อาใช่ไหม
แต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยคุณพูดได้หรือเปล่า
ค่ะ
คุณยังพูดไม่ได้อะแล้ว
แล้ว แล้วเขามีเหตุผลไงเขามีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเจ็บปวดและไม่สมควรจะถูกลืม
ค่ะ มีเหตุผล ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าหลังจากที่ดิฉันได้อ่าน สิ่งที่เขาเรียกกันว่าบันทึกการสอบสวนและการชันสูตรศพของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ DSI เนี่ยดิฉันก็ตื่นตะลึงไปหมดเลยว่า
อืม ค่ะ อืม
หัวใจแม่คนหนึ่งเนี่ยจะล่มสลายไหมเวลาที่ได้ฟังว่าลูกของตัวเอง
ค่ะ
โดนสิ่งต่อไปนี้นะคะก็คือว่า พบกระสุนปืนขนาด 223 วงเล็บ 5.56 มม หัวกระสุนสีเขียวเช่นเดียวกันเกือบทุกศพ โดยเฉพาะ 6 ศพในวัดปทุมวนารามนะคะ มีทั้งหลักฐานภาพถ่ายพยานบุคคลหลายสิบปากนะคะ แล้วก็คำสารภาพของเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติการ บอกว่าได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในบริเวณวัด รวมทั้งยิงเข้าไปใน เต็นท์พยาบาลขณะที่ยุติการชุมนุมแล้วนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ คำพูดของนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสอช.ด้วย ถึงกับบอกว่าในขณะนั้นไม่มีกำลังทหารอยู่บริเวณรางรถไฟฟ้า
ค่ะ นี่ก็ กลับมาที่ข้อเรียกร้องของ
ค่ะ
ครอบครัวของน้องเกดดีไหมคะว่ามีข้อเสนอสำหรับ
ค่ะ
การจะขจัดความขัดแย้งด้วยเช่นกันนะคะค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นครอบครัวของผู้ที่ได้รับการสูญเสียจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมนะคะโดยที่รัฐเนี่ยใช้อำนาจที่รัฐมีอยู่อย่างไม่เป็นธรรมในการที่
ค่ะ
ค่ะ
จะมา ฆ่าชีวิตของประชาชนกว่า 92 ศพนะคะ ครอบครัวนี้ก็ได้ออกแถลงการเนื้อหาก็คือ 1. เสนอให้ออกพรบนิรโทษกรรมผู้ชุมนุมทางการเมืองและผู้ที่ถูกดำเนินคดีอันมีเหตุจูงใจทางการเมืองตั้งแต่เกิดรัฐประหาร 19 กันยายน 49 ทุกฝ่ายอย่างเร่งด่วนนะคะซึ่งเขาก็มองว่ามันจะเป็นการลดเงื่อนไขความขัดแย้งในสังคมวงกว้างนะคะอันที่2คือให้เร่งรัด ให้การสืบสวนสอบสวนการไต่สวนการตายแล้วก็พิจารณาคดีเนี่ย ไม่เป็นไปอย่างล่าช้านะคะ3ก็คือให้รัฐบาลเนี่ยชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายจากการชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชุมนุมและผู้ประกอบการเอกชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็4ก็คือสำหรับกรณีของคุณทักษิณและพวกเนี่ยซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบ2มาตรฐานหรือกระบวนการตุลาการพิวัตรเนี่ยก็ให้ดำเนินตามแนวทางลบล้างผลพวงรัฐประหารของคณะนิติราษฎร์ก็คือให้ลบล้างคดีในคตส.แต่ไปดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรมแบบปกติ
ปกติ
ค่ะค่ะ
นะคะซึ่งก็เป็นข้อเรียกร้องที่เขาก็จบว่านี่มันเป็นกระบวนการสร้างความปรองดอง
อืม
ที่อยู่บนคุณค่าหลักการและกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยเคารพในหลักนิติรัฐและสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองซึ่งจะเป็นหลักประกันนะคะว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่นำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายของประชาชนจำนวนมากเช่นนี้อีกในอนาคต
นี่คือสิ่งที่
อืม
ผู้หญิงซึ่งเป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สั่งสมประสบการณ์
ค่ะ
การต่อสู้ของตัวเองจากการสูญเสียลูกสาวและวันนี้นะคะได้ลุกขึ้นพูดสิ่งเหล่านี้พี่เบียร์พูดถึงหลักนิติรัฐ
ค่ะ
พูดถึงความยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงข้อเสนอการลบล้างผลพวงรัฐประหารของคณะนิติราษฎร์ใครจะคิดว่าวันหนึ่งแม่คนหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งจะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องลุกขึ้นมาพูดในเรื่องเหล่านี้พี่เบียร์แล้วมันก็ทำให้แขก นึกถึงสิ่งที่อาจารย์พวงทองนะคะเคยอภิปรายเอาไว้เรื่องบาดแผลของความรุนแรงกับการแปลงความทรงจำตอนหนึ่งที่พูดถึงเหตุการณ์
ค่ะ
Dirty War ในอาร์เจนตินาค่ะพี่เบียร์ว่า
ค่ะ
ทำให้เกิดขบวนการต่อสู้ของบรรดาแม่ๆทั้งหลาย
ค่ะ
แม่ของคนธรรมดาสามัญเป็นแม่ค้าเป็น แม่บ้านน่ะเป็นอะไรก็แล้ว
อะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ซึ่งสูญเสียลูกไปในสงครามครั้งนั้นนะคะแล้วก็กลายเป็นนักต่อสู้อาจารย์พวงทองบอกว่าเหตุการณ์
ค่ะ
Dirty War ในอาร์เจนตินาภายใต้รัฐบาลเผด็จการทหารนะคะซึ่ง
ค่ะ
มีการอุ้มฆ่าคนจำนวนมากด้วยความโหด
ใช่
ค่ะ
เหี้ยมนะคะซึ่ง
อืม
ถูกอุ้มฆ่าไปประมาณ 30,000 คนพี่เบียร์
ค่ะ โฮ้ย
ลูก
เหนื่อยใจ
ของพ่อแม่
ค่ะ
30,000 คนนะคะบางคนถูกขนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถูกถอดเสื้อผ้าทิ้งหมดแล้วก็โยนลงทะเลทั้งที่ยังไม่ตายแล้วศพก็ลอยไปติดชายฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะคะ เหยื่อเหล่านั้นนะคะครอบครัวของพวกเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ให้กับ การที่เราต้องสูญเสียคนรักของตัวเองไปการเรียกร้องนี้นะคะกลุ่ม ที่มีความสำคัญมากก็คือกลุ่มแม่ของเหยื่อ 30,000 กว่าคนที่หายไปค่ะ
ค่ะ
ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย 3 โมงนะคะหลังจากทำงานบ้านเสร็จแล้วค่ะพี่เบียร์
ค่ะ
แม่ๆเหล่านี้ก็จะไปรวมตัวกันที่จัตุรัสมาโยนะคะหรือว่าพลาซาเดมาโยซึ่งอยู่ใจกลางเมืองจะเป็นที่ที่คนมาขายของแล้วก็มีทำเนียบรัฐบาลตั้งอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีการเดินขบวนแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เป็นผ้าเช็ดหน้าสีขาวด้านหลังก็จะปักชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Mothers of the Plaza de Mayo นะคะการต่อสู้ของบรรดาแม่ๆเหล่านี้ก็กลายเป็นข่าวทั่วโลกแล้วก็กลายเป็น ทำให้นักข่าวต่างชาติเข้ามาสนใจแล้วก็เข้ามาขุดคุยว่ารัฐบาลอาร์เจนตินาได้ทำการอุ้มฆ่าประชาชนไปอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นพลังสำคัญนะคะที่อาจารย์พวงทองใช้คำที่มีพลังมากเลยอาจารย์พวงทองบอกว่านี่เป็นพลังสำคัญที่วางอยู่บนพลังของความรักของความทรงจำที่ให้กับคนรักที่หายสาบสูญไป
ค่ะ
ทำให้พวกเขาไม่ย่อท้อที่จะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกตัวเองและครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นบทเรียนคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พวงทองเน้นย้ำก็คือว่ามันเป็นจากกรณีศึกษาในอาร์เจนตินาแล้วก็ในอินโดนีเซียด้วยในอินโดนีเซียประเทศใกล้กับเราเนี่ยนะคะก็มีขบวนการยุคเดียวกันแล้วเขาเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ ค่ะ อา
มีช่วงเวลาที่เรียกว่าความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านก่อนที่จะนำไปสู่ความปรองดองได้จะต้องมีการสืบข้อเท็จจริงแล้วต้องมีการแปลงความทรงจำบาดแผลนะคะแบบนี้นะคะให้กลายเป็นพลังของสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยคือเป็นสิ่งเดียวกับที่ครอบครัวของน้องเกดแล้วก็ครอบครัวของผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเนี่ยเรียกร้องก็คือว่าเราไม่ต้องการความปรองดองที่คุณจะก้าวข้ามไปสู่การเกียเสียระดับชนชั้นนำแต่เราต้องการความปรองดองที่อยู่บนฐานของข้อเท็จจริง
ค่ะ
แล้วคุณเอามาบอกแล้วเขาเฟฟังคำพูดของน้องชายของน้องเกดนะคะเขาพูดถึงขนาดว่า
ค่ะ
คุณเอามาบอกเลยว่าใครเป็นคนทำแล้วคุณจะไปนิรโทษกรรมเขา
อา ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ขอให้เอาความจริงว่าใครเป็นคนทำแล้วให้นิรโทษกรรมทหารในระดับปฏิบัติการแต่คนที่สั่งฆ่า
ค่ะ
กรุณาให้เข้ากระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยเฟยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือเอาเลยทักษิณใช่
ค่ะ
ไหมคะก็คือเป็นถือว่าเป็น ผู้นำของฝ่ายตรงข้ามที่เป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลในขณะนั้นก็คือสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็อภิสิทธิ์เองก็พูดในรัฐสภาว่านิรโทษทุกคนเลยยกเว้นไว้3คน
ค่ะ ค่ะ อา
คือตัวเขาเอง
ค่ะ
คุณสุชาติและทักษิณ
คุณสุเทพ
คุณสุเทพขอโทษนะคะแล้วก็ทักษิณเนี่ย
ค่ะ
อย่านิรโทษกรรมและกระบวนการยุติธรรมต้องเดินต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราเรียกร้องจากรัฐบาลก็ง่ายมากเลย คือเราเรียกร้องความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน
เท่านั้นเองนะ
ซึ่งไม่ต้องไปดูตัวอย่างไกลหรอกค่ะตัวอย่างอินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างอาร์เจนตินา เพราะว่าตัวอย่างอย่างแอฟริกาใต้ที่หลายคนชอบอ้างเนี่ยมันจะไกลกับเรามาก แต่ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีนักวิจัยเขาทำไว้เยอะแล้วนะคะ อย่างเช่นมีการสัมมนานะคะของศูนย์ข้อมูลประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบการสลายการชุมนุมกรณีเมษาพฤษภา53 หรือที่เรียกว่าสปช.
ค่ะ
เขาก็เคยจัดการสัมมนานะคะความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านนะคะเมื่อปี 53 ซึ่งคือหลังจากเหตุการณ์ พฤษภาเลือดไม่กี่เดือน
ค่ะ
คือเหล่านี้เราต้องเอามาเราต้องมาพูดแล้วเราต้องเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ว่า กระบวนการปรองดองที่เกิดขึ้นตอนนี้ ถามคน หรือครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บหรือยัง
แต่แขกก็อยากให้
ค่ะ
อืม
กำลังใจคุณแม่น้องเกดจากกรณีของอาร์เจนตินานะคะ
อืม
เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าการต่อสู้ของแม่เหล่านั้นแม่บางคนถูกอุ้มไปด้วยนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยเพราะว่ารัฐบาลเผด็จการก็อยากจะให้เกิดความกลัวและแม่เหล่านั้นจะได้หยุดการต่อสู้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่หยุดนะคะ และในที่สุดการต่อสู้ของแม่เหล่านี้นะคะทำให้ผู้นำทหารนายพล9คนถูกตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จำคุกตลอดชีวิต บางส่วนถูกจำคุกหลายปี โดยที่ ทหารเหล่านี้เคยถูกนิรโทษกรรมถึง2ครั้ง แต่แม่เหล่านี้เขาสู้
ค่ะ เขาไม่ยอม
ไม่หยุด นะคะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ของ Divas Cafe ก็คือช่วง Talk of the Town อันนี้เป็น Talk of the Town ของจริงเลยเอ้ยไม่ใช่
ของ
ช่วง Social Gossip
ค่ะ
เป็น Social Gossip ของจริงเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแชร์กันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
บทสัมภาษณ์ของคุณวิศิษฏ์ศาสนเที่ยงผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องฟ้าทะลายโจรหมานครเป็นชู้กับผีแล้วก็อินทรีแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นคนที่เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง2499อันธพาลครองเมืองแล้วก็นางนาคนะคะบทสัมภาษณ์นี้มีดีอะไรอาจารย์เฟย์เขาจึงกลายเป็นพูดกันสนั่นเว็บเนี่ยแชร์กันในหน้า Facebook ของดิฉันนี่คือแบบว่าอะไรกันเนี่ยดิฉันเองก็แชร์ไปกับเขาด้วยนะค่ะ
ค่ะ พี่เบียร์เขาเอามาจากที่มาคือหนังสือความมืดกลางแสงแดดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยคุณวรพจน์พันพงศ์แล้วก็ทิติมีแต้มนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหน้าปกสวยงามเลยแหละเป็นหน้าปกของหน้าอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังระดมทุนขายอยู่นะคะสามารถไปอุดหนุนได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งในนั้นก็คือมีบทสัมภาษณ์หลายคนเลยแหละ
อา ค่ะ อาค่ะ ใช่แล้ว
แล้วของคุณวิสิทธิ์ศาสนเที่ยงก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งเขาว่าไงคะพี่เบียร์
ค่ะ เขาพูดว่าอย่างนี้ค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดิฉันชอบนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยคิดถึงแต่เป็นจริงก็คือทุกคนตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเท่าเทียมกันตอนเด็กไม่คิดแบบนี้คิดว่าคนเรียนสูงมีอภิสิทธิ์กว่าสังคมแบบก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนกูเป็นคนเท่ากับมึงความคิดนี้ขยายออกไปในวงกว้างเมื่อก่อนเกิดในวงแคบๆและคนที่ต่อสู้พวกนั้นถูกฆ่าหมด เท่าที่สังเกตมักเริ่มที่ภาคอีสานก่อนเพราะถูกกระทำมากที่สุด มันไม่มีทางออก มันกระทบ เดือดร้อนจริง กระทบก่อนก็เลยเริ่มก่อน โดนปราบก่อนและเริ่มใหม่ เริ่มที่เดิมอีก ผมเชื่อว่าคนอีสานไม่โง่อย่างที่คนเชื่อแต่ถูกสกัด ถีบให้เป็นคนชั้นสองตลอด เพราะชนชั้นนำรู้ว่าคนอีสานลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ข้างบนจะพัง ตอนคอมมิวนิสต์เกิดช่วงที่มีการฆ่าสี่รัฐมนตรี แสดงให้เห็นชัดเจนว่า คนอีสานทันสมัยมาก่อน รู้เรื่องประชาธิปไตย มีผู้แทนที่ก้าวหน้า แต่โดนวาทกรรมโง่และซื้อเสียงมาอัดแม่งทุกวัน ซ้ำยิ่งกว่าช้ำยิ่งกว่าช้ำ ด่าว่าโง่แล้วฆ่ากัน
อืม
นะคะแล้วก็ยังมีอีกตอนหนึ่งที่คุณวิสิทธิ์พูดนะคะบอกว่าตอนนี้อีสานกำลังก้าวสู่ความทันสมัยกระทั่งเรื่องหน้าตาก็เปลี่ยนไปลูกครึ่งเต็มอีสานดารามาจากอีสานทั้งนั้นช่อง7ช่อง3มันไม่ใช่ภาพเก่าๆอย่างที่เคยคิดแล้วมึงไปแหกตาดูบ้างมัวแต่เชื่อแบบเก่าๆกันอยู่ได้ในละครยังพยายามทำให้คนอีสานตลกทำซ้ำมา
ค่ะ
20-30 ปีและได้ผลกับคนที่ไม่เคยรับรู้โลกแต่สิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามึงช่วยไปแหกตาดูกันบ้าง
ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับงานวิจัยของหลายๆที่หลายๆนักวิชาการที่บอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าชนบทเปลี่ยนไปแล้วนะคะซึ่งขอปูพื้นนิดนึงได้ไหมพี่แขก
ค่ะ
ได
คือมัน้เป็นสิ่งที่เฟเลคเชอร์ในคลาสเรื่อง
ค่ะ
อืม
วรรณกรรมกับอำนาจว่าวาทกรรมที่ว่าโง่จนเจ็บเคยได้ยินใช่ไหมคะคนอีสานโง่จนเจ็บเป็นคนบ้านนอกเป็นคนไม่ซีวิไลซ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นสมัยไหน
อา
คราวนี้ตอนที่เฟเลคเชอร์ในคลาสเนี่ย
ไม่ตะกี้แขกถามตัวเองคืออาจารย์เปถามว่าได้ไหมคะพี่แขกเขาบอกได้เขาบอกว่าแต่เป็นผู้อนุญาตตั้งแต่ว่า
อะ ไม่รู้อนุญาตเดี๋ยวก็คือ
ได้เชิญ
เผอิญมันมีบทความอันนึงของอาจารย์ธงชัยวินิจกุลซึ่งเคยจำชื่อบทความไม่ได้นะคะแต่ว่าพูดถึง
ค่ะ
Civilized Space ว่าอาจารย์ธงชัยเนี่ยเข้าไปศึกษางานเขียนของชนชั้นนำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะคะที่ได้เดินทางไปยังหัวเมืองต่างๆก็คือไม่ว่าจะเป็นอีสานหรือว่า
ค่ะ
ภาคเหนือในปัจจุบันเนี่ยแล้วอาจารย์ก็ไปศึกษาบันทึกที่เขาเขียนไว้อะค่ะของชนชั้นนำซึ่งมันก็จะมีลักษณะ2แบบคือเป็นแนวมนุษยวิทยาหรือเป็นแนว
ค่ะ
ethnography คืออธิบายว่าแต่งตัวยังไงพูดจายังไงกินอะไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลพูดง่ายๆคือรวมออกมาทั้งหมดคือวัดมันก็จะมีวาทกรรมว่าคนที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพอะค่ะไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ที่ตัวบางกอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนบ้านนอก
อืม
แล้วก็เป็น barbarian
ค่ะ
คือไม่ซีวิไลซ์เพราะว่าคนที่จะซีวิไลได้ต้องเป็นคนกรุงเทพแล้วเฟยก็เลยนึกอ๋อเลยแล้ววาทกรรมนี้ก็เกิดขึ้นคือพูดได้ว่ามันเกิดเป็นวาทกรรมที่มีผลทางการเมืองเนี่ยมาตั้งแต่สมัยนั้นจน
ค่ะ อา
แล้วมันมีนี่ด้วยอาจารย์เฟ
กระทั่ง มาใช้จนกระทั่งสมัยนี้ค่ะ
ไอ้ ยุคต่อมาก็จะมีการทำแบบเรียน
อืม
ค่ะ
พี่เบียร์ชื่อในเถื่อนกับในเมือง
อืม
ตัวละครในเถื่อนเนี่ยก็จะเป็นบาบาเรียนนี่แหละ
ไม่เคยเห็นแฮะ ค่ะ
อืม
แล้วก็จะต้องเข้าเมืองมาเรียนหนังสือเสียก่อนพอได้
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาอยู่ในเมืองได้เรียนหนังสือแล้วก็จะได้รับการเปลี่ยนชื่อจากนายเถื่อนเป็นนายเมือง
ค่ะ แสดงว่าสมัยตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยถือว่าการศึกษา จะทำให้คนเปลี่ยนสถานะได้
ค่ะ
คราวนี้มันก็เลยไปสะท้อนกับ social gossip
แหม ค่ะ
บทคำพูดของคนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือเขาเอามาวางใกล้กันเลยค่ะ
ไว้คู่เอามาเปรียบเทียบกันว่าอย่างนั้นเถอะ
เอามาเปรียบเทียบกันกับของคุณวิสิตเขาว่ายังไงอ่ะพี่แขกคนคนนั้นน่ะ
ค่ะ
คุณตู้จรัสพงศ์สุรัสวดีกล่าวไว้เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2551 บอกว่าถ้ากุลีมีสิทธิ์เท่ากับบัณฑิตบัณฑิตจะลงทุนเรียนกันไปทำไมไม่ทราบครับประชาธิปไตยมันว่าด้วยเรื่องเสียงข้างมากฉะนั้นประเทศไหนที่เสียงข้างมากไม่มีการศึกษาประเทศก็ล่มเพราะกุ้ยซื้อกุ้ยและกุ้ยเลือกกุ้ยแน่นอนครับอมาตยาธิปไตยมันไม่ดีตรงไหนหรือ ครับเทียบกับรัฐบาลรากหญ้าธิปไตยทุกวันนี้
เอ้นี่เขาคงได้เรียนแบบเรียนในเถื่อนกับในเมืองหรือเปล่าคะพี่แขกความคิดถึงเป็นสมัย
แต่แขกกำลังจะรู้สึกว่า
โบราณ ค่ะ
ถ้าหากว่าคนมีการศึกษานะคะมีมโนสำนึกเท่านี้
ค่ะ
มีการศึกษาสูงนะคุณจรัสพงษ์เนี่ยแต่มีมโนสำนึกเท่านี้ว่า
ค่ะ
ประเทศไหนที่เสียงข้างมากไม่มีการศึกษาประเทศจะล่มเพราะกุ้ยซื้อกุ้ยและกุ้ยเลือกกุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยเป็นการศึกษาที่ไม่ได้ทำให้คนซีวิไลซ์นะคะ
อา
อ๋อไม่ค่ะพี่แขก
ค่ะ
มันเป็นการศึกษาที่ทำให้คนมีมโนสำนึก
ไม่ค่ะ ค่ะ
แบบคุณจรัสพงษ์หรือแบบมุกตลกของคุณรสนา
อา
นี่คือวิธีคิดนี่คือสำนึกของคนมีการศึกษาในประเทศไทยแล้วเราลองมาเปรียบเทียบกับสุนทรพจน์ของแม่น้องเกด
ค่ะ อาเมื่อเบรกที่แล้วอืม
คนซึ่งนะคะเมื่อเบรกที่แล้วคนซึ่งได้ชื่อว่าเรียนหนังสือมาน้อย
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูว่าระดับของปัญญาของคนที่เรียนหนังสือน้อยกับระดับทางปัญญาของคนที่เรียนหนังสือมากอย่างคุณจรัสพงษ์เนี่ย
ค่ะ อืม
ระดับทางปัญญาของใครสูงกว่ากัน
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ตรงกับสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่ในใจแล้วว่าการศึกษาของไทยมีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าคนเหล่านี้ก็คือดิฉันในฐานะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยพูดได้เลยว่าการที่คุณมีประกาศนียบัตร1ใบคุณจบปริญญาตรีคุณก็มีประกาศนียบัตรแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณมีการศึกษาคุณมีเป็นประกาศนียบัตรแต่ไม่ได้มีการศึกษาซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับที่อาจารย์เกษียณเนี่ย
ค่ะ อา
แขกรับเชิญของเรา
เขียนไว้
เออ
แขกรับเชิญที่ไม่ยอมมา
เชิญมาทุกอาทิตย์เลยนะคะ
แต่ว่าเชิญผ่าน Facebook มาตลอดอาจารย์เกษียณ
ค่ะ
ค่ะ
เขียนไว้ว่าตลกฝืด อำมาตยาธิปไตยนะคะเดี๋ยวช่วยกันอ่านนะเพราะมันยาวนะจะอ่านตอนแรกๆว่าอาจารย์เกษียณเขียนว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก2
อืม ค่ะ
speech 2 วาทกรรม2ประโยคนี้ของคุณวิสิตแล้วก็ของคุณอีกคนนึงเมื่อกี้นะคะว่า
ค่ะ
คุณจรัสพงษ์
คุณจรัสพงษ์อย่าว่าแต่บัณฑิตเลยแม้แต่ดุษฎีบัณฑิตศาสตราจารย์องคมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์เท่ากับกุลีเปียบ
กุลี
กุลีเปียบ ตราบเท่าที่ทั้งคู่เป็นพลเมืองไทยดิฉันต้องปล่อยมุกหน่อยเดี๋ยวมันจะเครียดเกิน
ท้องนอดท้องนอด
เออโอเค
ส่วนบัณฑิตเรียนหนังสือเป็นทำไมนั้นก็เพื่อหนึ่งฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะเพื่อเข้าทำหน้าที่ส่วนต่างๆในระบบเศรษฐกิจสังคมสมัยใหม่ 2. เพื่อยกระดับฐานะของตัวเองทั้งแง่รายได้และอำนาจ ทั้งสองเรื่องนี้เป็นคนละประเด็นกับสิทธิคนรวยจนคนมีอำนาจมากน้อยล้วนมีสิทธิเท่ากันในฐานะพลเมืองของระบบประชาธิปไตย ระบบที่ให้คนรวยมีสิทธิพลเมืองมากกว่าคนจนน่าจะเป็นทุนนิยมสามัญ
ค่ะ
ส่วนระบบที่ให้คนมีอำนาจมากมีสิทธิพลเมืองมากกว่าคนมีอำนาจน้อยน่าจะเป็นเผด็จการศักดินา อำมาตยาธิปไตยที่ว่ากันนั้นเป็นญาติผู้น้อยของเผด็จการศักดินาครับ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็พยายามจะให้การศึกษาคุณจรัสพงษ์อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์เกษียณ
ค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ในการปกครองแบบเสรีประชาธิปไตยนะคะบุคคลทุกคนเนี่ยเกิดมามี
ค่ะ
human dignity คือความเป็นมนุษย์นะคะที่เท่าเทียมกันซึ่งระบบคือประเทศไทยประเทศเขาคือมันสิ่งนี้เขาเรียกว่าอารยธรรมนะคะ civilization
อา ค่ะ อืม
ขออ่านอาจารย์เกษียณอีกนิด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าดูเหมือนจะสื่อสารให้คุณจรัสพงษ์โดยตรงอาจารย์
ตอนจบ ค่ะว่า
ค่ะ
เกษียณบอกว่ามีแต่ระบบเสรีประชาธิปไตยเท่านั้นที่ให้บุคคลพลเมืองมีสิทธิเสรีภาพอย่างเสมอหน้าเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกอาชีพรายได้อำนาจภูมิภาคและระดับความรู้ทั้งเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นต่อสู้ต่อรองกันทางการเมืองโดยไม่ต้องลุกขึ้นมาฆ่ากัน
ไงคะ ค่ะ
นะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะก็อาจารย์ก็บอกว่า ไม่ฆ่ากันจึงหัวร่อออกเพราะคนตายขำไม่ได้ตลกฉลาดฉลาดน่าจะเข้าใจเรื่องตื้นๆแค่นี้
โอ๊ย รู้สึกแสบร้อนแทน
แต่เขาจะแสบหรือเปล่าแขกไม่แน่ใจว่าถ้าดูจาก ระดับมโนสำนึกของเขาแล้วอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าอาจารย์เกษียณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ค่ะ
อาจไม่เข้าใจก็ได้ <chuckles> โอ๊ยแสบร้อนมากค่ะ
<laughs> ทีนี้ค่ะอาจารย์เฟย์มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่มีก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดอะค่ะมันก็เป็นมายาคติที่เกิดขึ้นกับคนในเมืองที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเมื่อเรียนจบปริญญาตรี
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งดิฉันบอกได้เลยว่าเป็นสาขาเฉพาะด้านนะคะจบปริญญาตรีฉันบอกนักศึกษาตลอดว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องประชาธิปไตยมากกว่าคนอื่นนะ
ค่ะ อา
ขอถามว่าเกิดอะไรสมัย 2475 ถึง 2900 นักศึกษาตอบไม่ได้ถามอย่างอื่นว่าปัญหาเรื่องการต่อสู้ประชาธิปไตยคืออะไรนักศึกษาตอบไม่ได้คือการเรียนระดับปริญญาเนี่ยมันเป็นเฉพาะทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้คุณไปอยู่ในระบบตลาดแบบเสรีนิยมได้
อืม ค่ะ
แต่อันนั้นมันก็ไม่ได้สะท้อนปัญญาของคุณที่มีต่อความเข้าใจเรื่องชีวิตการที่คุณเป็นทุกคนถูกกดขี่ในสังคมการที่คุณต้องเดินเข้าไปในโรงพักแล้วคุณต้องไปนอบน้อมการที่คุณถูกกดขี่ทั้งวงจรของระบบทั้งหมดที่เป็นอยู่เนี่ยคนที่ไม่มีการศึกษาแต่คนที่ผ่านประสบการณ์การต่อสู้อย่างคุณแม่น้องเกดอย่างพี่กระรอกอย่าง
ค่ะ
ภริยาของทนาย สมชายที่ถูกอุ้มที่ตอนหลังก็กลายเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้คุณ
คุณอังคณา
ค่ะ
อังคณานีละไพจิตรเหล่านี้เข้าใจมากกว่าคนที่เรียนผ่านระบบมหาวิทยาลัยแล้วไม่รู้เรื่องไม่มีมโนสำนึกอย่างที่พี่แขกบอกค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สักแต่ว่าเรียนหนังสือแล้วเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจระบบตลาดคุณก็เป็นได้แค่สัตว์เศรษฐกิจนะ
ค่ะ
คะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ